สวัสดีครับจ้ำม่ำพากินมาอีกแล้วครับ วันนี้มาทำน้ำตกครับ น้ำตกหมูครับนี่ครับ อ่าครับไปดูขั้นตอนการทำครับ
ซิมเบิง
เป็นไงครับ
อันนึง
เอามาครับ มากินก็ได้ครับ น้ำตกหมูครับ นี่ครับน่ากินไหมครับ ข้าวเหนียวครับจิ้มจิ้มเลย หมูเพิ่งทำเสร็จครับร้อนๆเลยนะครับ ฝนน่าจะตกนี่ครับข้าวเหนียว น้ำตกหมูอื้อหือ หัวครับ อื้อหืออร่อยจริงครับ ครับ อื้อหือ อร่อยจริงครับ จ้ำม่ำพากินครับฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ นะครับ อืม อร่อยจริงครับ ผักแอมหน่อยครับ ร้อนมากครับ นี่ครับ รสชาติจัดมากนะครับ นี่นะครับน้ำหมู คอหมูครับ นะครับ นี่ครับตกหมูโอ้โหน่ากินนะครับ ร้อนหน่อยครับวันนี้ นี่ครับจิ้มจิ้มอย่างนี้นะครับ สไตล์อีสานครับ นี่ครับคำนี้ใหญ่นะครับ อืม นะครับ อืม อืม สุดยอดครับ นี่ครับเต็มเต็มคำครับอู้ลวงลวง นี่ครับเต็มเต็มคำครับ อืม อืม ผักแก้มครับ อืม สุดยอดครับ อืม รสชาติจัดจ้านครับ คำใหญ่จุกๆเลยครับคำนี้ อืม สุดยอดครับ เอาวันนี้ก็มีเท่านี้ครับสวัสดีครับ